สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการบวก การลบ เศษส่วน และจำนวนคละ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกกันค่ะ อันดับแรกเรามาทบทวนเศษส่วนอย่างต่ำกันก่อนค่ะ เศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดๆที่มากกว่าหนึ่งหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว หาเศษส่วนอย่างต่ำอ่า เราจะหาได้อย่างไรนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เศษสิบหกส่วนสี่สิบ อ่า น้องๆจะเห็นว่าตอนนี้ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ และทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำยังไง เทคนิคง่ายๆของพี่เลยก็คือ หา หอรมอนะคะ หรือถ้าน้องๆไม่หาหอรมอน้องๆก็ต้องแม่นสูตรคูณนะคะว่าอะไรที่หารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ได้ลงตัวนะคะ โอเคนะคะ อ่า วิธีคิดนะคะ เอาเศษนะคะ สิบหก อ่า สิบหก กับ สี่สิบ พี่จะมาหาหอรมอนะคะ อ่า เห็นมันเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะ สิบหก กับ สี่สิบ เอาสอง อ่า สอง แปด สิบหก สอง สอง สี่ โอเค ต่อไป นะคะ ยังเป็นเลขคู่อยู่ สามารถนำสองมาหารได้อีก อ่า สอง สอง สี่ แปด สอง สิบ เป็นยี่สิบ โอเคนะคะ อ่า หารสองได้อีก สอง สอง สี่ สอง ห้า สิบ อ่า ทีนี้ห้ากับสอง อะไรหารลงตัวไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า อันนี้เราหาหอรมอเนาะ หอหาหอรมอ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ หอรมอคือ อ่า คือสอง โอเค คือสอง อ่า สองคูณสองคูณสอง มีค่าเท่ากับ สอง สอง สี่ สี่คูณสองเป็นแปด เพราะฉะนั้นนะคะ อ่า เราเอาแปดมาหารทั้งเศษและส่วน อ่า ก็จะได้เป็นเท่ากับ สิบหก ส่วนสี่สิบ หาร แปด ทั้งเศษและส่วน อ่า โอเคนะคะ แปด หาร สิบหก ได้ สอง อ่า ส่วนแปดหารสี่สิบได้ แปด ห้า สี่สิบ รับห้า เพราะฉะนั้นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็คือสองส่วนห้าของข้อนี้ตอบแล้วค่ะ อ่า ต่อไป อ่า เราเห็น เจ็ดสิบส่วนเก้าสิบ ข้อนี้ง่ายมากๆ ดูก็รู้แล้วนะคะว่าอะไรหาร อ่า แม่สิบหารลงตัวแน่นอน อ่า เอาสิบตัดทอนเลยได้ไหมคะ ก็เป็นสิบ เจ็ด เป็นเจ็ดสิบ สิบเก้า เป็นเก้าสิบ เจ็ด เหลือเจ็ดส่วนเก้า เจ็ดส่วนเก้า มีอะไรหารลงตัวไหมคะ มีหารลงตัวก็คือหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรหารลงตัวเลยนอกจากหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ตอบแล้วค่ะ เจ็ดส่วนเก้า ตอบค่ะ อ่ะ มาดูที่ข้อสามนะคะ อ่า ข้อสาม ห้าสิบหก ส่วนหกสิบสาม อ่า ถ้าหาหรม หาหรมของข้อนี้ หาหรมนะคะ อ่า ห้าสิบหก กับหกสิบสาม อ่า มีอะไรหาร ห้าสิบหก หกสิบสาม ลงตัวไหมคะ อ่า ถ้าใครแม่นสูตรคูณนะคะ สามารถ สามารถตัดทอนได้เลย อ่า ลอง เอ่อ เจ็ดได้ไหม เจ็ด อ่า ลองเจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสาม ถูกไหม ถูกไหมเอ่ย อ่า ถูกนะคะ เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสาม เพราะฉะนั้นก็ตัดทอนได้เป็น อ่า เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสาม อ่า เพราะฉะนั้นก็จะได้ แปด ส่วนเก้า ตอบแล้วค่ะ เห็นง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นไปดูเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ
ทบทวนเศษเกินและจำนวนคละ จะแบ่งออกเป็นสองข้อนะคะน้องๆ มาดูที่ข้อหนึ่งกันเลย ข้อหนึ่ง การเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละทำได้โดยนำตัวส่วนไปหารตัวเศษ ผลหารที่ได้เป็นจำนวนนับ โดยมีเศษที่เหลือเป็นตัวเศษ และมีตัวส่วนคงเดิม
อ่า เป็นตัวอย่างนะคะ การเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละทำยังไงนะคะ ก็เอา ยี่สิบเอ็ดส่วนเก้า อ่า เอา ยี่สิบเอ็ด ตั้งหารด้วย เก้า อ่า เก้า เท่าไหร่เป็น ยี่สิบเอ็ด มีไหมคะ ไม่มี ใกล้เคียง ยี่สิบเอ็ด คือรับ สอง เก้า สอง สิบแปด ลบกันได้ สาม อ่า ลบกันเหลือสาม จะเขียนได้ไง เราก็นำจำนวนนับที่หารได้ก็คือสอง เขียนสองไว้ ตัว เศษที่เหลือคือสาม ตัวส่วนคงเดิมคือเก้า อ่า ตอบแล้วค่ะ
ข้อ สอง การเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกิน ทำได้โดยนำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับ แล้วบวกกับตัวเศษ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นตัวเศษของเศษเกิน และมีตัวส่วนคงเดิม
ต่อไปตัวอย่างการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกิน อ่า ทำได้ยังไง เขาบอกว่าให้นำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับ แล้วก็บวกด้วยตัว เศษ อ่า แล้วก็ได้เท่าไหร่คะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ส่วนสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกสี่ เป็น ยี่สิบห้า ตัวส่วนคงเดิม ยี่สิบเจ็ด ง่ายไหมคะ อ่ะ ลอง เอ่อ ลองยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัว ลองดูนะคะ เอาเป็นข้อสอง อ่า เอาซะ หนึ่ง เศษสองส่วนห้า อ่า ได้เท่าไหร่คะ ห้า หนึ่ง ห้า บวกสอง ได้ เจ็ด ตัวส่วนคงเดิมคือห้า อ่า ต่อไปข้อสาม ข้อสาม เอ่อ เอาเป็น ห้า เศษสองส่วนสาม อ่า ห้า ห้า สามสิบห้า บวกสองเป็น สิบเจ็ด ตัวส่วนเท่าเดิมคือส่วนสาม ต่อละค่ะ
การบวก การลบเศษส่วนและจำนวนคละ เทคนิคง่ายๆเลย ทำส่วนให้เท่ากัน แล้วนำเศษมาบวกหรือลบกัน ถ้าเป็นจำนวนคละให้เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อน แล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบ จะแบ่งออกเป็นสองกรณีนะคะ มาดูกรณีที่หนึ่งเลย กรณีที่หนึ่ง ส่วนเท่ากัน ให้นำตัวเศษมาบวกหรือลบกัน ส่วนตัวส่วนคงเดิม
อ่ะ มาดูข้อหนึ่งนะคะ จงหาผลลัพธ์ของ หนึ่งส่วนห้า บวก สองส่วนห้า อ่ะ น้องๆจะเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นเรานำตัวเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งบวกสอง ส่วนยาวๆเลย ส่วนด้วย ห้า อ่ะ หนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่คะ ได้ สาม ส่วนห้า ตอบแล้วค่ะ อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสอง จงหาผลลัพธ์ของเศษสิบสามส่วนห้า ลบด้วยเศษแปดส่วนห้า อ่ะ น้องๆจะเห็นว่า ตัว ส่วนเท่ากันแล้ว อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นนำตัวเศษมาลบกันได้เลย สิบสาม ลบ แปด ส่วนห้า อ่า ได้เท่าไหร่คะ ได้ อ่า ได้ห้าส่วนห้า อ่า ห้าตัดห้าได้ก็ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เพราะฉะนั้นก็ตอบหนึ่งนะคะ ตอบแล้วค่ะ อ่า ข้อต่อมานะคะ เขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ของ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วยสาม เศษหนึ่งส่วนสอง อ่า เราจะบวกกันได้ เราทำยังไงคะ ทำให้เป็นเศษเกินก่อน ก็คือสอง เอาสองมาคูณหนึ่งเป็นสอง บวกหนึ่งเป็นสามส่วนสอง บวกด้วย สอง สามเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดส่วนสอง ส่วนเท่ากันแล้วนำเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ ก็จะเหลือส่วนสองเท่ากับ สิบ ส่วน สอง อ่า จะเห็นว่า จากนี้จะเห็นว่าสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะ ก็คือนำสองมาหารก็ได้เป็นสอง หนึ่ง สอง สอง ห้า เป็นสิบตอบ ห้า อ่า ตอบแล้วค่ะ
กรณีที่สอง ส่วนไม่เท่ากัน ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน แล้วจึงนำตัวเศษมาบวกหรือลบกัน ตัวส่วนคงเดิม ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
เพราะว่าจงหาผลลัพธ์ของเศษสามส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนแปด อ่า น้องๆจะเห็นว่า เรายังบวกกันไม่ได้ เพราะว่าตัวส่วนเรายังไม่เท่ากันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ตัวส่วนเท่ากัน อ่า เทคนิคง่ายๆเลยคือพี่จะหาคอรนอนะคะ อ่า หาคอรนอ หาคอรนอของ สี่กับแปดนะคะ คอรนอของสี่กับแปด อ่า สอง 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 สี่ สอง สี่ แปด หารสอง สอง หารได้อีก สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ คอรนอ เพราะฉะนั้นนะคะ คอรนอคือ คือ สองคูณสองคูณสอง สองคูณสองคูณสองคูณหนึ่งไม่ต้องคูณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่คะ สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด เพราะฉะนั้นคอรนอของเราก็คือ แปดนะคะ อ่า เพราะฉะนั้น ถ้าคอรนอเป็นแปด ตัวนี้ก็ไม่ต้องหา ก็ไม่ต้องหาตัวมาคูณแล้วนะคะ เพราะเป็นแปดแล้ว เพราะฉะนั้นก้อนนี้เนี่ย เราเอาอะไรมาคูณถึงจะได้เป็นส่วนแปดคะ อ่า คูณสองทั้งเศษและส่วนนะคะ อ่า ต่อไปบวกด้วย หนึ่งส่วนแปด โอเค สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด บวกหนึ่งส่วนแปด อ่า เพราะฉะนั้นเหมือนในกรณีที่หนึ่งนะคะ ก็คือตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำตัวเศษมาบวกกันเลย หกบวกหนึ่งส่วนแปดเท่ากับ เจ็ดส่วนแปด ตอบแล้วค่ะ อ่า ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ของ เศษเจ็ดส่วนหก ลบด้วยเศษสามส่วนสี่อ่า เพราะฉะนั้นเราหาคอรนอก่อนเลยนะคะ หาคอรนอ ของ สี่กับหก อ่า สอง สอง สี่ สอง สาม หก อ่า เพราะฉะนั้นคอรนอคือ สองคูณสองคูณสามเท่ากับ สอง สอง สี่ สี่ สาม สิบสอง เพราะฉะนั้นคอรนอคือสิบสอง เราต้องทำส่วนให้เป็นสิบสองนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ หกกับสี่ทำคอรนอให้เป็นสิบสอง ทำได้ยังไง อ่า เจ็ดส่วนหก เจ็ดส่วนหก หกคูณอะไรได้สิบสอง คูณสองก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะน้องๆ ต่อไป ลบด้วย ลบด้วย สามส่วนสี่ อ่า สามส่วนสี่ สี่คูณอะไรได้สิบสอง คูณสามก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็หาผลคูณออกมา เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่ ส่วนสิบสอง ลบด้วย สาม สาม เป็นเก้า เก้า ส่วนสิบสอง อ่า เพราะฉะนั้นส่วนเท่ากันแล้ว นำเศษมาลบกันได้เลยก็เป็น สิบสี่ ลบเก้า ส่วนสิบสอง สิบสี่ ลบเก้า ได้ ห้า ส่วนสิบสอง ตอบแล้วค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ของ หนึ่ง เศษห้าส่วนสิบสอง บวกด้วยเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ อ่า เราจะเห็นว่ามันมีจำนวนคละอยู่ เราต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อน ทำได้ยังไง ก็เอา สิบสอง คูณหนึ่งเป็น สิบสอง บวกห้าเป็น สิบเจ็ด ส่วนสิบสอง บวกด้วย เจ็ด ส่วนยี่สิบสี่ อ่า หาคอรนอ หาคอรนอ ก็ได้ สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ หาคอรนอได้ไหมคะ ก็สอง หก สิบสอง สอง สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ สอง สาม เป็น หก สอง หก สิบสอง เอาสามหารได้อีกนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก คอรนอคือ ห้า สอง คูณสอง คูณสอง คูณสาม เท่ากับ สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นคอรนอก็คือ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่ะ เราก็เอา สิบเจ็ดส่วนสิบสอง สิบสองคูณ สอง บวกด้วยเจ็ดส่วนยี่สิบสี่เพราะคอรนอคือยี่สิบสี่เราต้องทำส่วนให้เป็นยี่สิบสี่นะคะ อ่าเพราะฉะนั้น สิบเจ็ด สองเป็น สิบเจ็ด สองเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสามสิบสี่ส่วนยี่สิบสี่ บวกด้วยเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ ห้า ตัวส่วนเท่ากันนำตัวเศษมาบวกกันสามสิบสี่บวกเจ็ดส่วนยี่สิบสี่เท่ากับ อ่า เป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดบวกสี่ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดทดหนึ่ง เป็นสี่สิบเอ็ดส่วนด้วยยี่สิบสี่ตอบแล้วค่ะ ข้อต่อไปนะคะจงหาผลลัพธ์ของ ห้า เศษสองส่วนสามลบด้วยสามเศษหนึ่งส่วนหกเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะก็ได้เป็นสาม ห้า สิบห้า สิบหก สาม ห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบ เจ็ดอ่าส่วนสามลบด้วยหก หนึ่งเป็นหก สอง สอง หก สามสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าส่วนหก อ่าส่วนยังไม่เท่ากันหาคอ คอรนอ สามกับหกหาคอรนอได้ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก จะได้เป็น คอรนอ คือ สามคูณสองเท่ากับหก เพราะฉะนั้นสิบเจ็ดส่วนสาม ก็ต้องคูณสองส่วนสอง ลบด้วยสิบเก้าส่วน หก นะคะ สิบ สิบเจ็ดคูณสองเป็นสามสิบสี่ส่วนหกลบด้วยสิบเก้าส่วนหกเท่ากับ เท่ากับสิบ ห้า ส่วนหกตอบแล้วค่ะ